ความรู้สึกเด็กน้อยพูดออกจากใจเนาะอยากกอดทั้งพ่อทั้งแม่แต่เป็นไปบ่ได้
Vilken Pappa.
เป็นเรื่องธรรมดาที่จะได้เห็นภาพนี้เมื่อไรจากก็สุดแสนทรมาน
Nej, vilken?
เพราะอะไรยายจ๋าถึงว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะ
Orm.
เพราะยายจ๋าก็มีน้องวินไงเวลาลูกสาวไปรับมาเวลาจะส่งกลับส่งเดียวกันเลยบ่อยากกลับไปหาพ่อเนาะแต่ก็จำเป็นต้องกลับนะคะพวกเราก็ต้องเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของเด็กๆก็แสดงออกในสิ่งที่อบอุ่นที่โหยหา สิ่งที่คาดอืมแต่ชีวิตความเป็นจริงสุดท้ายแล้วก็เลือกบ่ได้ ก็ต้อง จำเป็นต้องไปอยู่ในจุดที่ควรอยู่ในการข้อตกลงซึ่งกันและกันนะฮะโอ้ยปวดในหัวใจอยู่อืม อ่ะหัวอกพ่อก็หักแม่ก็หัก เนาะภาพที่เกิดในวันนี้บ่แม่นความผิดของเขามันเป็นความผิดของพ่อแม่แต่จะทำไงได้มันย้อนกลับบ่ได้ก็ซอยกันปลอดดูใจกัน รักษากันเนาะเติมความสุขให้กันทุกผู้ทุกคนนั่นแหละช่วยเสริมเติมเอา เพราะเขาคือเด็กน้อยที่ไร้เดียงสา พูดออกมาจากความรู้สึกในหัวใจ ที่โหยหาความรักละมุนละไมนะคะเด็กน้อยเนี่ยบอกเลยนะว่าชีวิตเขาเนี่ยทุกๆคนทุกๆครอบครัวเราจะเห็นได้ชัดมากๆอืมกับสิ่งที่ เขาผูกพันนะคะอืมแต่สุดท้ายแล้วพอถอยหลังไปวันหนึ่งเขาก็ยอมรับได้ในจุดที่จำเป็นจะต้องอยู่เนาะในหัวใจพี่น้องค่ะบีบหัวใจทุกครั้งแหละ เออจริงๆยายจ๋าอบอุ่นมียาดาอยู่ด้วยตลอดมีน้องนายอยู่ด้วยตลอดนะแต่คิดถึงน้องวินเห็นไหมเราก็ เราก็อ่าจะอยากได้มาทุกอาทิตย์ก็เป็นไปไม่ได้นะคะเพราะก็เป็นสิทธิส่วนอยู่กับพ่อเขาเนาะแต่พอเขามาอืมแล้ววันที่เขากลับเนี่ยอืมมันเจ็บปวดทุกครั้งแหละพอเห็นลูกหลานต้องแยกกันแต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องเข้มแข็งเอาทางอื่นมามาเสริมมาเติมความสุขให้กับเขานะด้วยภาวะและสถานะปัจจุบันระหว่าง พ่อและแม่เนาะอืมมันก็กลายเป็นต้องช่วยกันเลี้ยงทั้งสองทางแล้วก็ช่วงจังหวะที่เหมาะสมนะคะต่างคนต่างทำงานอย่างฝ่ายทางแม่ก็มีป้าป้าคอยดูแลตลอดอยู่แล้วแต่ฝ่ายทางเราก็พ่อพ่อเนี่ยเวลาเอามาทุกครั้งนี่ก็คือความสุขเขาพูดเสมอว่าเวลาเอาลูกมาก็คือพยายามที่มีเวลาที่สุดของที่สุดที่เขาจะอยู่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นคือหัวใจที่เราเห็นความละเอียดอ่อนความละมุนละไมนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่า กี่วันกี่วินาทีที่ได้มาเติมเต็มกับพ่อนะคะมันก็เป็นสิ่งที่อ้างว้างกับความรู้สึกความสุขของเด็กๆจริงๆเช่นกันนะระหว่างสองทางขาดใครก็ไม่ได้เนาะอันนี้คือความเป็นจริงพูดความรู้สึก ชีวิตยายจ๋าก็มีลูกมีหลานที่แยกย้ายกัน อืมอีกหน่อยเขาก็โตช่วยกันเติมเสริมรอยยิ้มยายจ๋าได้ยินเสียงนั้นน้ำตาไหลเพราะวินจะพูดทุกครั้งเลยเวลามาแล้วพ่อเอาแม่จะไปส่งเนี่ย ไม่ไปไม่ไปก็อยากอยู่นานๆแต่ก็ยังไม่ได้มาอยู่นานสักทีอันนี้โรงเรียนปิดอ่ะพ่อเขาก็พาไปเที่ยวนะคะโรงเรียนปิดช่วงนี้เห็นบอกว่าต่อเออเริ่มเตะบอลอ่ะก็เป็นกิจกรรมของเขาเนาะเด็กผู้ชาย เราก็ไม่มีสิทธิ์อะไรเต็มที่นะคะอืมมันก็ยกสิทธิให้กับ คนเป็นพ่อเป็นแม่เขานึกถึงแล้วก็คิดถึงวินได้ถามอยู่เรื่อยแม่เมื่อไหร่จะไปรับวินมาให้วันหยุดถ้าไม่มีเวลามาทิ้งไว้ยายสักอาทิตย์เคยบอกกับพ่อเขาพ่อเขาก็บอกว่านู่นนี่นั่นอ่ะมันเป็นเรื่องปฏิเสธ ของเขาไปเราก็ต้องยอมรับทำใจนะหัวอกเป็นยายอย่างยายดู อีหลีสำหรับเด็กๆเนี่ยอย่าดราม่ากันเลยนะคะ